กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ผมจะเป็นพลทหาร ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เรียบร้อยลากของผม หรือไม่ก็โดนกัด แบบโหดเหี้ยม โอเค ยิง โอ้ อื้อหือหือ สวย ดาวน์โหลดก่อนแป๊บ เคลียร์ไหมเพื่อน โอ้ โอ้ วิ่งสิครับรอ เพื่อนเฮลเพื่อน เพื่อน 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 นี่นี่นี่ โอ้ยต้องการผมต้องการเลือดโอ้ผมคิดว่าเพื่อนเคลียร์แล้วไง ระวังซ้าย ระวังขวา ไม่มี โอ้ ทำไมภาพมันหลอนๆเนี่ยแล้วเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอ้เพื่อนไปข้างล่างแล้วเนี่ย นี่กระโดดโอเค โอ้โอ้เดี๋ยวติด โอเค โอ้ย ขนาดอยู่ก็อะ อ้าว อ้าว โอ้ไม่ได้เกมนี้จนลืมโอ้โอ้โอ้ไม่ครับเพื่อนเพื่อนข้างหลังเพื่อนเพื่อน ทำแบบนี้ครับ อ้าวเพื่อน เอาไงเอาไงตัวผมที่เป็นซอมบี้เอาไง โอ้ยก็ไม่รู้นะว่ามันมีแบบนี้ด้วย โอ้โห เข้าหลังเข้าหลังยังไง เข้าหลังเข้าหลังยังไงต่อ มันไม่ใช่น้ำแดงอะมันจะเป็นน้ำมันก็ไม่ใช่อ่ะ เนี่ยผมเนี่ย อ่าผม ลงไปตากล้องดีกว่าจะวันนี้เอาไงจะวันนี้เอาไงโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว อุ้ยมาเยอะมาก เอาเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเปิดประตู เปิดประตูเปิด เพื่อน มาต้นเรียกบุคคลที่เท่าไหร่ บุคคลที่หนึ่งดีกว่า เราก็ไปข้างล่างกัน ขอย้ำเราจะไปข้างล่าง อันนี้มัน เรากำลัง วิ่งวิ่งไง อันนี้มันกระโดด <coughs> เราสามารถยิงจากตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ เกมนี้คงไม่สุดเยอะหรอกมั้ง แต่ไม่เสียดีกว่า ใช่ไม่เสียไม่เสีย โอเคเราก็ยิงตรงนี้ ยิงแบบคม โดนเปล่าวะ ไม่น่าจะไม่โดน เพื่อนเพื่อนลงไปก่อนเลยเพื่อนลงไปก่อนเลยเพื่อนในจีเพื่อนลงไปเลย ใช่เหรอเพื่อน ชักเรียบร้อย เตรียมพร้อมยิง ซอมบี้มันจะมาตรงไหนอีก โอ้เกือบจะเบา ใช่ยิงเบาผมใช้ดาบดีกว่าดาบดีกว่า เอ้ยแต่ผมมีเลือดน้อยนี่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมมีเลือดน้อย <coughs> เอ้าตัวเข้าหลัง โอ้ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนขอบคุณ มาแล้ว ฟัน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  ฟัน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  ฟันฟันไม่โดน เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วค่อยฟัน โอ้ทางตัน โอ้ไม่นะโดนเข้าโอ้ไม่นะ ผมเป็นคนผิด อ๋ออ๋ออ๋อ เอาล็อกดิ กดรัวๆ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  โอ้โอ้ย ตอนนี้ผมมั่วฟันมั่วแทงมั่วไปหมดเลย ผมแทงได้สักตัวหนึ่ง โอ้อย่าใจร้าย ผมจะรีบขึ้นไปผมจะรีบปีชีพ ปีชีพอยู่เนาะ เอาละเข้าแล้ว นักแม่นปืน ผมจะรอชักอ่ะ โอ้ เออไม่ใช่ละ เบา เออ เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใคร คนไหนชอบก็ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดเพื่อ ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย